เฮ้ย เอา เฮ้ย เฮ้ยลุมลุมลุม เฮ้ยลุม ควัน ไฟไหม้รถ <laughs> น่านเรียบร้อยเลย <laughs> สมคิดไม่ถูกใจนะสิ่งนี้เลย สมคิดหนีนะครับ <laughs> สมคิดบอกไม่ชอบเลยอย่างคันนี้นี่ สวัสดีนะครับผม อยู่กับพิสันคนโคกรถไถทองคำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอารถ มาย่ำนานะย่ำนารับจ้างนะครับแต่ว่าไม่ดูล้อนะครับตัวนี้ วง27นะครับใบ6ตั้ง13นะครับ13ใบ ลุยลมนะครับ กับตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอดูล้อหน่อย กับตัวนี้นะครับ วง27เหมือนกันไหม
27
27ใบ6ตั้งเท่าไหร่นะเนี่ย
13
13แต่ว่า12ใบ
12ใบ
กว้าง 10นะครับเราคอยดูอันไหนมันจะไปดีกว่ากันนะครับ
กว้าง10 เดี๋ยวเราจะมาคว่ำแข่งกันวันนี้
พี่เอสตาร์ทเครื่อง
มาไป เดี๋ยวก่อนบอกก่อนนะบอกก่อน ว่าผมไม่ต้องใช้ไฟนะ
ทำไมอ่ะ
มีไฟอยู่แล้ว
คนหรือรถ
คน
เฮ้ย
ดูได้ดูได้ดู ดูเนี่ยไม่ดูอ่ะ
<laughs> นี่สมคิด
พี่สันเนี่ย
สบายใช่ละ เฮ้ย จะลงรถเบาๆหน่อย เอา ตีลงไปแล้วหัวขับหัวปักเลย ไป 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 โอ้เสียงหอบ เฮ้ยเสียวลื่นมาก โอเค เฮ้ย เอา เฮ้ย เฮ้ยลุมลุมลุม เฮ้ยลุม ไม่กลัวหลุมเลย เฮ้ย ไปรอดหรือเปล่า เฮ้ย <laughs> ความแน่นอนนะวันนี้ ไม่ใครก็ใครแหละ <laughs> สมคิด ไอ้ สมคิดไม่เข้าลมเลยอ่ะ <laughs> โดดโดดโดด โดด <laughs> เฮ้ย อ้าวล้อลอยแล้ว <laughs> คว่ำหรือเปล่า อ้าวไม่คว่ำนะครับ เอ้ย เบาหน่อยจาน <laughs> กว่าคว่ำนะไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> รถปั่นมาเยือนไม่ได้นะครับตรงนี้ติด ยอด ปุ๊บ <laughs> ไปไป ค่อยๆหยอดนะครับ หลุมมันก็จะไรนะครับรอยรถเกี่ยว น่านเรียบร้อยเลย <laughs> สมคิดไม่ถูกใจในสิ่งนี้เลยนะครับ อ้าว ไอ้ ตอบไม่ได้นะครับ ทำแรงไม่หยอด <laughs> นี่ มา <laughs> เอออันนี้เติมพลัง <laughs> อมฮอนอีก <laughs> เติมพลังนะครับ <laughs> มีน้ำมันรถยังมีน้ำมันคนอีก เสียวมาก อ๋อ อ๋อ ใกล้แล้ว บึ๊บ โอ้ยำยากเหมือนกันนะครับ ไร่ละ200นะครับผม โอ้สมคิดไปไม่รอดอีกแล้ว 7 ไร่นะครับ บิ่งเดียวนะ7 ไร่ สมคิดหนีนะครับ <laughs> สมคิดบอกไม่ชอบเลยอย่างคันนี้นี่ สมคิดหนีไปแล้ว
ไม่เคเลย
<laughs> หมาใหม่แล้ว ลงมาทางนี้นี่โอ้ย <laughs> สมคิดขอเก็บบนดอนนะครับ สมคิดบอกขับเกียร์2ไม่ได้ไม่อยากขับเลย ควันไฟไหม้รถ <laughs> ออกเป็นวงเป็นวงเต็มเลย หาเกียร์หนึ่ง <laughs> อ้าว สมคิดลากเกียร์หนึ่งนะครับ <laughs> เอ้ยมี แสงขากระจายนะครับ มา หลากยาวนะเกียร์หนึ่ง สับสอง ไป เกียร์สองก็พอไปได้นะครับ คานมาคานมา ไม่มันเลยอ่ะ ไม่มันเลยไม่มัน
โอ้พอแล้ว
<laughs> เดี๋ยวจะคว่ำ อ้าว นี่ เอามันคว่ำไปเลย ไม่ใช่รถผม <laughs> ไอ้โดด โอ้รถพี่เอกำลังดีมากนะครับ แต่ว่ารถพี่สันมันช้ำด้วยนะครับ มันไม่วิ่งแล้วรู้สึกว่า เหมือนลูกจะล้าวนะครับ เพิ่งจะฟิตมาใหม่จะพังอีกแล้ว ก็ไม่เป็นไรให้สมคิดทดลองไปนะครับ จนกว่าจะอยู่ เข้าที่ โอ้ <laughs> ขาโหดขาโหดนะครับ รถไปสันเนี่ยก็มายอมพังสักทีเลยเนี่ย <laughs> ฮะ วินหมดมันลื่นนะ อ๋อพี่เอบอกวินมันหมดนะมันลื่น
เอาวินที่สันมาวันนั้นน่ะ
อ๋อ
การลื่นๆนะ
อะไรลื่นน่ะเหรอเอาวินนี่เขาถอดทิ้งนะมาใช้มันลื่น หมดแล้ว สมคิดก็หมดเหมือนกันนะโอ้ อ๋ออ๋อ <laughs> เอ้ยเอ้ยยกล้อ <laughs> เอ้ย มาดูแบบนี้แล้วมันนะครับ มาดูของจริงนี่มันมาก สมคิด ขับรถก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับแต่ว่าไม่ยอมลงแข่งนะ สงสัยจะอายผู้คนนะเวลาไปสนามเราจะนั่งหมกอยู่ในป่านะครับบางคนก็ถามว่าสมคิดไม่มาแล้วครับมา ก็มาทำงานอย่างนี้นี่ เต็มที่นะครับเกินร้อย รีบเสร็จรีบกลับบ้าน ถ้าเอา160มานี่แป๊บเดียวนะครับ ไม่นานก็ อย่าง7 ไร่นี่ไม่กลับบ้านก็ไม่เกิน5 โมงเช้านะครับมาคันเดียวกับลูกน้อง ไม่ไปเลยเลื่อน <laughs> จระเข้เอาไม่อยู่ แต่บ้านจระเข้ใช้ดีๆยังเอาไม่อยู่ครับลื่นจริงๆนะมันหมด
โดนน้ำไม่ได้
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ล้อลอยไปแล้ว อ้าว พี่ วินติดตัวก็ช่างนั้นมันต้องว่างเอาไปนะครับ พี่สายหัวอีกแล้ว นี่ <laughs> มันคนเดียวนะครับ <laughs> พี่ไม่มันด้วยเลยวินหมด โดดโดด เปลืองมาก
โอ้โหหนังรั่วเหรอเนี่ย
พอ
เดี๋ยวแค่นี้หลุดกอง
เอาเป็นว่าลุยดีนะครับลุยลมดีอันนั้นก็พอไปได้นะแต่ว่าหนักเครื่องนับ12ใบนะ แต่ว่าเรื่องวิ่งก็
คือเราต่อให้เขาเลย
อ่า
ใบน้อยใบบาง แล้วก็เล็กด้วย
พี่เอก็วิ่งไม่ค่อยได้เพราะว่าไป
ไม่มีไม่ออกอ่ะ
บอกว่าวินหมด
เพราะแล้วลมๆนี่มันไม่ออก
พี่เอบอกว่าวินหมดนะครับ
หน้ากูดิเอาไหวไหมเอาไหวไหม มาแค่สองเอาเปล่าไปไหวเปล่าโอ้
เถียงกันนะเถียงกันละ ไม่มีใครยอมแพ้ ต่างคนก็ จะเอาชนะนะครับ
ยอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้แล้วใช่ไหม
เหนื่อย
เหนื่อย โอเคจะไปรวบอ่ะตอนนี้
ยาหนูหรือวิ่งนู่น
สองอันเหรอ
หมดยังตรงนี้ตรงนู้นหมดยัง หมดยังตรงนู้นอ่ะ
อนุโลมไหมนู่น
ยังหนูเฮ้ยตีหมดยังเดี๋ยวก็เก็บเองเก็บลงนู่นหรอก
อนุโลมไหมวิ่งนู้นนะ
เก็บแบบนี้เลยแบบนี้แหละ
อ๋อ
พอแล้วแค่นี้ เดี๋ยววันนั้นไม่ไหว
โอเคครับสำหรับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ และฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ